สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่ตามสัญญา อี พี สองนะคะ ทุกคนพามาชม เขาบานแล้วเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เห็นไหมลำก้านเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ใบดอกเขาก็จะเป็นแบบนี้สีขาวนะคะ นี่ พอบานแล้วนางก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ พามาชมค่ะ อย่างไม่บานก็มีนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยใบพอแก่ก็จะเป็นแค่ก๊อบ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 แบบนี้ อืมโอ้ย นะคะ นี่ สวย ปลูกในกระถางก็ได้ในดินก็ได้นะทุกคน นี่เห็นปะ นี่จะออกดอกหน้าหนาวนะคะ ทุกคนค่ะ จะออกหน้าหนาวและออกดอกปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ดอก จอระกาหรือว่าสาวน้อยฉันชายนะคะ ทุกคน นี่ นี่คือยังไม่บาน ยังเป็น ตะมุตะมิน่ารักอยู่ อันนี้คืออยู่ในกระถางนะคะ เขาจะไม่ชอบแดดจัดนะคะทุกคนนะ เขาจะชอบแบบ แสงลำไรลำไรนะคะ เป็นต้นไม้พุ่มสูงถึง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ยใบก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าจะเป็นสีเขียวสด เนี่ย ข้างล่าง ข้างพื้น ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีม่วงค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม จะเป็นสีม่วง เนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างนี้เลย ก๊อบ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  ใบเขาร่วงนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ใบผลัดใบเนาะ เห็นไหม ดอกเป็นพุ่มแบบนี้เลย ไปพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ไปดูอีกต้นหนึ่งกัน ต้นนู้นก็มีนะคะ มีหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ กำลัง นี่กำลัง ยาวขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ สวยสด พยายามถ่ายคลิปให้ชัดๆ ช้าๆ นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ตาลายเนาะ เราก็นึกถึงใจเราอะ ถ้าเราไปดูอะไรที่มัน ไม่ชัด มันมัวๆ เราก็ไม่อยากดูเนาะ <laughs> นี่นะคะ พามาชมค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ออกดอกปีละครั้งค่ะ จ้ะ เหมือนดอกปีบ แต่ว่าก้านเขาจะเป็นสีชมพูและก้านเล็กกว่าดอกดอกปีบนะคะ ดอกปีบก้านจะใหญ่กว่านี้นิดนึง เห็นไหม สวยมาก <laughs> ดอกไม้สวยๆจ้า พามาชมจ้า นี่เห็นปะ นี่ เป็นไง ต้น สูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ถ้าเราไม่ตกแต่งเขาก็จะสูง เหมือนกันค่ะ นี่เห็นปะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเห็นไหมข้างบนก็เริ่มแบบ บาน เนี่ยดอกอ่ากระเทียมเถาก็ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ นั่นนะ นั่นคือกระเทียมเถากลิ่นหอมเหมือนกระเทียม อันนั้นคือต้นอ่า ต้นมะพูดนะคะ ดอกเยอะมากปีนี้แต่ว่าไม่ติดเนาะ ดอกดอกก็มีเยอะแต่ว่าไม่ติดลูกนะคะทุกคน นี่ นำมาให้ชม ยังไม่บานเต็มที่นะคะ ยังไม่บานเต็มที่ นี่ค่ะ เขาชอบอยู่แสงลำไรลำไรนะ พอตกบ่ายมาเนี่ย นางก็จะเหี่ยวแล้ว ตกบ่ายมาคอพับเลยนะคะ <laughs> เห็นปะ สวยนี่ก้านจะเป็นสีชมพูนี่ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ ขาวๆแบบนี้โอ้มือสั่น ไม่มีกลิ่นหอมหรอกนะคะ ไม่ได้ไม่ได้หอมนะ ถามว่ามีกลิ่นหอมไหมไม่มีนะคะ ไม่มีกลิ่นหอมไม่ได้กลิ่นไม่ได้หอมนะ เป็นต้นไม้ที่น่าซื้อปลูกเหมือนกันค่ะ ซื้อปลูกได้นะคะ แต่จะออกดอกปีละครั้งนะคะ ต้นก็ก็ติดกระแสอยู่นะคะ ต้นเขาก็ติดกระแสอยู่ ติดกระแสอยู่ค่ะ ต้นต้นละเป็นร้อยขึ้นอยู่นะคะ อืม นี่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ไปก่อน สวัสดีจ้า อี พี สองค่ะ สวัสดีค่ะ